สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel วันนี้พี่น้องเอ้ยข่อยสิมากินนั่นอีหยังให้แก้วเบิ่งเห็นบ่นี่ไผหูแน่ไผหูแน่หมากอีหยังนี่พี่น้องหมากอีหยังหมากกระโทกโลกกระโทกโลกบ้านข่อยเอิ้นหมากกระโทกโลกอยู่นี่เขาก็เอิ้นในอันเสาวรสข่อยไปซื้อมาจากลีโด <laughs> ข่อยสิมากินไอ้ส้มให้พวกแก้วเบิ่งเด้อหมากกระโทกโลกพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งกล้องข่อยก็อันไหนขาตั้งข่อยพี่น้องข่อยขี้คร้านประกอบหลายๆข่อยก็ใส่อันไหนโทรศัพท์ตั้งกับอันไหนแก้วนั่นล่ะ <laughs> มามามาเด้อมาเด้อไผจะกินส้มนำข่อยข่อยสิปาดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรอแป๊บนึงเด้อข่อยสิปาดอันใดกระโทกโลกให้เบิ่งว่าข้างในมันสิเป็นจั่งใดโอ้ยมีดข่อยก็บ่สมประกอบพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องหมากกระโทกโลกเมืองนอกข่อยไปเห็นนะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ซูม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 เบิ่งพี่น้องมันคืออันกล้องข่อยคือเป็นจั่งซี้พี่น้องเอ้ยใส่เบิ่งพวกแก้วเห็นบ่หมากกระโทกโลกข่อยก็ส่งแก้วไว้แล้วล่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องหมากกระโทกโลกเม็ดหลายๆเบิ่งเด้อผีแก้วข่อยเสเบิ่งแก้วผง <laughs> แก้วผงข่อยเห็นบ่นี่พี่น้องข่อยสิมาในเสวยก่อนจักหน่อยเสวยอันหมากกระทกโลกอันใดลดอันใดน้ำหนักจักหน่อยก่อน <laughs> นะพี่น้องเทอันไหนพริกเกลือเข้าไปแล้วก็คนคนคนไปเลยคนผู้ใดบ่มักใส่พริกเกลือก็ใส่แต่เกลือก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยจักรสชาติจะเป็นจั่งใดล่ะเด้อคนก่อนซิมก่อนพุ่นน่ะพี่น้องขอซิมก่อนส้มๆหวานๆกลืนง่ายเถอะวะกลืนง่ายกลืนง่ายพี่น้องพุ่นน่ะกินเสียงดังหน่อยนึงปกติแหละพี่น้องเอ้ยผู้ใดกินบ่เสียงดังก็แสดงว่าอันเป็นใบ้ล่ะ <laughs> สไตล์บ้านบ้านโอ้ยแซ่บเว้ยผู้ใดกินอันกินข้าวกินน้ำกินอันส้มบ่มีเสียงดังก็แสดงว่ามารยาทดีซะเหลือเกินแล้วมารยาทงามข่อยก็สไตล์บ้านๆคือเก่าล่ะมารยาทเหลือน้อย <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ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 เสาวรสยั่วๆจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องสิปาดหน่อยนี่เบิ่ง เขาว่ามันดีไหม กินหลายๆมันดีแม่นบ่พี่น้อง ดีหยัง ดีเข้าห้องน้ำแล้วข่อยว่า โอ้ย พุ้นน่ะ หน่วยนี่ป๊าด เหลืองอ่องตองอ่องตองเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 ป๊าด ข่อยบ่ซื้อมากินจักเทื่อ ข่อยไปเห็นอันมันอันวางกองรองแกงแดงอันไอ้หลายต่อหลายมื้อละหลายตั้งหลายถุงเนาะ ข่อยก็เลยจัดมาสองถุงซะเลยพุ้นน่ะ เสาวรสพี่น้อง มันก็กินแซ่บอยู่เด้อล่ะ หวานๆ ส้มๆ คนที่มักกินของส้มก็แซ่บแล้ว ใส่พริกเกลือนิดๆ คนๆ ให้เข้ากันพี่น้องเอ้ย คนๆ กลองแกลง หัวข่อยก็ขาดได้จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ากล้องข่อยใส่ในโทรศัพท์มือถือถ่ายเทิงกันในแก้วน้ำ <laughs> เอานี่พี่น้อง มาเด้อ นำข่อยเด้อ แซ่บคักแซ่บเนี่ย เม็ดนี่ข่อยบ่กล้ายำดอกพี่น้องเอ้ย มันแตก นึกถึงบักข้อบ้านเฮาแท้พุ้นน่ะ บักข้อเนาะพี่น้องเอ้ย บักข้อ กลืนกะลอกกะแลกไหลลงคอกรักๆ คืออย่างนี้เลยว่ะ ลื่นดี ลื่นดี โอ้ย แซ่บ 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 รู้แล้ว รู้แล้ว ต้องไปซื้อมากินอีก แซ่บปานนี้คือบ่บอกกันทีแรกว่ะ <laughs> บ่มีใครกินสับปะรดโชว์เลยบ่พี่น้อง มีใครกินอันสับปะรดโชว์แน่ในอันนี้ ข่อยก็บ่เคยไปเห็นยูทูบอันเพิ่นเขาเจ้ากินปานใดเด้ โอ้ย แซ่บ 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 หมดไปแล้วสองอันพี่น้อง ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เหลืองอำลาม อ่องตองอ่องตองดีแท้วะ เอามาอีก มาอีก คนกองแรงกองแรง เขาว่ามันแซ่บดีเด้ สับปะรด สับปะรดนี่แหม หมากกระทกโลกละไป คนอีสานเอิ้นหมากกระทกโลกพี่น้องเอ้ย สมัยเด็กน้อยมันคือหลายแท้ตามป่าน่ะ แต่ก่อนข้อยก็บ่รู้เนาะ นะ แต่ก่อนข้อยก็บ่รู้ว่ามันกินได้ โอ้ย กลืนแซ่บ ผู้ใดบ่เคยกิน ซื้อมากินเด้อพี่น้อง แซ่บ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  อยู่เมืองนอกหากินบักข้อยาก เอานี่แล้ว ข้อยคิดว่าเด้ หากินบักข้อ อันหน่วยบักข้อบ้านเฮายังยาก ก็เอาหน่วยสับปะรดนี่ล่ะมากินแทน มันก็ส้มๆ หวานๆ ไหลกรึกๆ คือกัน หมดไปแล้ว หมดไปแล้วพี่น้อง เบิ่งเพียง ซูมใกล้ๆ เฮ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ใส่พริกเกลือหลายๆ กะลองกะแลง กะลองกะแลง ลูกข่อยไปโรงเรียนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อัน 4 โมงเช้าบ้านข่อย ข่อยก็สังหารโหดตอนเช้าโลด เสาวรสนี่ข่อยไปได้มาจากลีโด เป็นยาระบายคือจะดีเนาะ กินไอ้สี่ห้าหน่วยนี่ก็ว้าย นอนเฝ้าห้องน้ำพู้นแหล้ว ปาดทิโท ปาดทิโท แซ่บแซ่บแซ่บ บัดทีนี้ข่อยจะไปจอบเอามาอีกเด้อ เขาบังโลด ข่อยมักกินส้มนะพี่น้อง ข่อยก็บ่รู้ว่าอันสับปะรดมันจะส้มๆ หวานๆ เนาะ มันแซ่บเด้ ซื้อแต่บักม่วงมากินละลาย เห็นบ่นี่ โอ้ย แซ่บปานนี้กินเปียกได้นำบ่ <laughs> เอา บาดอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่วยนี่เด้ เบิ่งนี่ข้างในสิเป็นจั่งใด ปาด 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 พี่น้อง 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 เหลืองอำลาม เหลืองอำลาม พี่น้อง มา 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 แซ่บ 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 หยุดยาก พุ้นน่ะ ก็แรง ก็แรง คน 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 คนให้มันเข้ากัน ใส่พริกเกลือ พริกเกลือเขาก็มีอันไหน ใส่อันน้ำตาล ผงชูรส น้ำปลา นิดๆ หน่อยๆ อะล่ะ ตามประสาทรงแก้ว เฮากินกับอันไหนของส้ม โอ้ย อะซิด อะซิด แซ่บคักแซ่บแน่ ว้าย ส้มจนว่าเข็ดแข้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยกินหามากินเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ การันตีเลย แซ่บแซ่บ แซ่บ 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 มาอีก มาอีก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เสาวรสยั่วๆ จ้า เอากับสับเพิ่นมาใส่ก่อนนะ กระโทกโลกยั่วๆ จ้า <laughs> พี่น้อง ขำขันคลายเครียดเด้อพี่น้องเอ้ย ถือสาข่อยบ่ได้เด้ ผู้ใดเบิ่งตอนนี้ <laughs> คือจะเป็นตาอยากกันเตะข่อยออกจากกล้องเนาะ ข่อยบ่หยำเม็ดมันดอกพี่น้อง ข่อยกลืนเอา กลืนเอาเลย ก็แรง ก็แรง เตะเข้าคอแล้ว ก็แรง ก็แรง ไหลลืด ไหลลืดพุ้นน่ะ แซ่บ มาเบิ่งลูกสุดท้ายพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งหน่วยมันเปียงพุ้นน่ะ เวลาหน่วยมันสุกจะเป็นสีนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าหน่วยดิบมันอาจจะเป็นสีเขียวเลยข่อยว่า ข่อยบ่เคยเห็นหน่วยดิบมันจักเทื่อ มา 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 ผ่าลูกสุดท้ายก่อน ว้าย ตืดตืดตืดพี่น้องว้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ เหลืองอำลามดีคือหยังนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ลูกสุดท้ายแล้ว เพราะเป็นกระสายเลือด <laughs> เอาใส่พริกเกลือ คนคนคนผสม ผสมให้เข้ากันก่อน แล้วทีนี้ก็โซยเลยเสวยเลยทีนี้ โอ้อะซิดอะซิด แซ่บนัวค่ะ <laughs> ความแซ่บของกระโทกโลกนี่ว้ายบรรยายยากเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ได้ลองบ่ได้ซิมบ่รู้เด้อ มันบอกกันยากตัว <laughs> ผู้ใดบ่ทันเคยกินกระโทกโลก อันบ่ไปซื้อมากินอันบอกกันบ่รู้เรื่องเด้อพี่น้องต้องลองเด้อต้องลองเด้อ ผู้ใดได้กินแล้วก็บอกกันรู้เรื่องแล้วผู้ใดบ่เคยกินก็เว้ายากเด้อพี่น้อง บางคนก็สิคิดว่าบ่แซ่บแล้วเม็ดหลายแต่สำหรับข่อยว่าแซ่บแฮงเด้อพี่น้อง ข่อยยังสิไปซื้อมากินอีกอยู่ พุ่นน่ะหมดแล้ว สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้ย หยุดยากอีหลีว่ะ อันนี้พวกนี้ คำไหนไม่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง บ่หวานเขาบ่เป็นดอกบ่ได้ซ้ำอยู่แล้ว คนคนก็ลองกระแลงอะซิดอะซิดอะซิดพุ่นน่ะ พี่น้อง เอาเฮ็ดให้เจ้าใกล้ๆนี่เอา เฮ็ดแต่หลายๆกล้องข่อยมันสิบ่ชัดต้องใกล้ๆเนี่ยพุ่นน่ะก็แรงก็แรงก็แรงพี่น้องเอ้ยก็ลองก็แรงก็แรง ย่อยปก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 ไว้พุ่นน่ะ มาเลยมาเลยมาเลยใส่ สวยก่อน ว้าย กินเสียงดังสักหน่อยหนึ่งความแซ่บมันไม่ปรานีมันก็เลยต้องเสียงดัง <laughs> คลิปนี้ข่อยเว้าดูตลอดแล้วพี่น้องคลิปใดข่อยก็เว้าดูหมดนั่นล่ะ ข่อยคลิปใดที่ข่อยบ่เว้าแสดงว่าข่อยป่วยเด้อพี่น้อง <laughs> คลิปใดที่ว่าข่อยบ่เว้านั่นเลยที่ว่าข่อยถ่ายวิดีโอซื่อน่ะแสดงว่าข่อยป่วย ถ้าคลิปข่อยเว้าแสดงว่าข่อยปกติพี่น้อง กินเข้าไป จะได้ผอมๆ <laughs> ผอมบ่ผอมก็กินไปเลยเพื่อสุขภาพ เสาวรสมันมีวิตามินซีหลายๆพี่น้อง หมดแล้วจานข่อยหมดแล้วเห็นบ่เนี่ยกระดาษทิชชู่เดี๋ยวร้องใต้บทบาทข่อย เสาวรสมีประโยชน์มากมายวิตามินซีอะไรเยอะแยะไปไปหาอ่านเอา อันนี้คือว่าหมอฝน หมอยังก็บ่รู้พี่น้อง อิ่มแล้วแล้ว จะขอลาจากพี่น้องแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจช่องน้อยๆ คอแคลของคอย ช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะพี่น้อง ข้อความอันไหนซ่าก็ขอโทษขออภัย ก็จะติดตามให้กำลังใจทุกๆบ้านเด้อค่ะเด้อ ลาจากแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย